บรรยากาศ
สวัสดีครับผม <coughs> ลุงอาตือนะนะครับวันนี้ก็ บรรยากาศไปเอาที่บ้านนะครับ ได้มีโอกาสได้ทำอาหารให้ <coughs> พ่อแม่กินเนาะที่นะครับ เพิ่มพลังคอให้หน่อยนี่นะครับ เพิ่มพลังคอโอ้โหฟิตนะฟิตจัดเลยนะครับ ลาบด้วยนะครับ <coughs> ผงนัวผงวิเศษนะครับ วันนี้เขาจะกินแบบลาบกัวนะครับมีผักผักด้วย
โอ้ยหนาม
นี่มันนี่เป็นคอนเทนต์นะนี่นะ
หนามเลย
<coughs> เหมาะ ด้วยกันนะครับ นี่ครับหลังจากที่ลาบแล้วก็มาค้นด้วยกันเนาะนะครับนี่เป็นบรรยากาศแบบ อยู่บ้านๆนะครับ เป็นลาบหมูนะครับคนในเยอะๆนะนะครับ คนในเยอะๆ <coughs> เวลาที่เนี้ยลาบนะครับคนในนี่สำคัญนะสำหรับอาหารเนื้อของเขาเนาะ นี่นะครับคนไปเรื่อยๆน้ำต้มมันน่ะต้มข้างในเนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญเลยนะครับสำหรับ <coughs> การทำลาบ นี่นะ เดี๋ยวไปได้ก็ แนะนำให้กินซุปเนาะนะครับหมูนะครับมันก็จะได้
โอเคเดี๋ยวไปใส่
จะได้ช่วยให้เขาเซฟเด้อเรื่องไป จากหูดับเนาะ
ได้นะได้นะ
นี่นะครับ
ไปสักถังก็ได้นะ ต้องการไปสี
ล้ำๆด้วยกันนี่นะครับลาบ ผมก็ชอบกินนะครับลาบนี่กินได้เคยทำสถิติกินมาเจ็ดวันติดต่อกันนะครับ
คนหลับ
ก็
เบอร์หนึ่ง
ก็ กินได้นะไม่มีปัญหานะครับ
เออมานี่ ดูปลากลล่ะ
ชิวๆเนาะ นะครับ
โอเค
นี่
คั่ว
ใส่ผงชูรสเนาะนี่วันนี้จะเอาไปคั่วเนาะนะครับไปใกล้แบบ เป็นหลัวอยู่นะนะครับ ใจหลัวใจฟื้นอยู่มันก็ได้บรรยากาศได้อย่างหนึ่งนะครับ
ดอกอันเป็นยังอยู่หรือเปล่า
อืม มันจะได้ไปกินสุกนะครับ
เตียนหลังใช่หน่อย
อืมเดี๋ยวจะใส่
ได้ก็ถึงน้ำเลย
เดี๋ยวนั่งนั่งก่อน นั่งต้มพริก
นี่อันนี้มันทำมันแห้งนะเขาก็เอาเขาเรียกว่า
ก่อนนะ
<coughs> แต้วน้ำลงไป น้ำต้มนั่นแหละนะครับน้ำต้มลงไป คือมัน
คนแล้ว
คือมันบ่แห้งล่ำนะมันติดกระทะด้วยเนาะนี่นะครับติดกระทะด้วย นี่ ลาบหมูเนาะ การที่เขาลาบเองเนี่ยนะจีนมันจะได้เขาแบบมีมี texture นะครับมี texture
อ้วนกับอ้วน ต่ำต่ำอยู่จะเนี่ยจะได้ตัวอ้วนอยู่ท่าน
สามารถเคี่ยวได้เนาะ นะครับ นี่คือในเด้อ ของผมมีสายโหดด้วยนะครับเครื่องในนี่แบบ
อ้วนไหนสูปั๊บ
เต็มที่
ถ่ายจะได้ขนาด
นี่เขาอยากใจนะครับซน
เหมือนกันหมดอ่ะ
ซนไฟซนหลัวเข้าไปนะครับ ซนหลัวก็คือดันเข้าไปเนาะดันนะครับให้มันไฟมันติดไฟที่มันอ่อนไป
โอเค
นี่จะได้หน้าตากันเลยนี่กลิ่นหอม
อืม
โบอยู่ไหนโบ
ควันขึ้นมานะนี่นะครับ
เออ โบอยู่ไหน
ลาบคั่วนี่นะผมเจอว่าคนบ้านเขานี่
โบอยู่ไหน
คนภาคเหนือเขานี่ได้กินกับคนนะเดือดปุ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 ด
เดี๋ยวเอาโบใส่รถไปด้วยนะ
เดือดหลัว
ไม่เอา จ๋าค่ะเป็นยาอยู่
ช่วงนี้กับ ปีใหม่เนาะปีใหม่นี่คนภาคเหนือนี่จะกินลาบนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาโบไปด้วยเนอะ
มีลาบกินไส้กินแกงอม
เอาไหม
ถ้ามันหัวหน้ามันแห้งหน่อยก็เขาก็เติม นะครับ
เอาแมวไปเนอะเอาไหม
บ้านเขาก็แต้วน้ำนี่เนาะ น้อย
ว่าไก่มันเจอมีเยอะยังวะ
อืมก็อินเตอร์เนี่ยเข้าไปช่วยเอาเข้าข้างไกลมือ
พอรอพอได้ทีนะครับ ก็จะสุกอ่ะ
แรงไหม
โบไม่ดี ไก่มีเยอะ
อือหือ
โอเคเดี๋ยวเรา ถ้ามันหุ่งเปิดมามันตึงมาน่ะ
นี่ หลังจากที่อันนี้ก็
ไปครับ
กำลังจะเริ่มจะสุกแล้วนะครับ
นี่หมายมันแต่บ่ มันกัน
ตักใส่จานเลย
อื้อหือควัน
หลังจากนั้นก็ กินจีนถามหาผักนะครับ กินผักถามหาจีน นะมันเป็นของกูกันนะครับนี่นะฮะ นี่ผักแป๊มเนาะผักแป๊มนะครับผักแป๊มหรือ <coughs> หรืออะไรที่ แป๊มก็คือไฟโซ่นะหรือไฟแช็กนะอันเดียวกันนะครับมันจะมีหนามด้วยนะครับนี่แล้วระวังดีนะครับ
โอ้ยน้ำ
นี่ นี่หนามแต่ๆนะครับ
น้ำนะ
ต้องระวังเลย อ่าแล้วนะครับหลังจากที่เสร็จแล้วก็
นะครับ
มากินด้วยกันนะครับ
หลับกลัว สี่เหลี่ยมถ่ายสี่เหลี่ยม
มีผักกับกันนะเสลียม หรือว่าสะเดา เดี๋ยวขอฟันฮอนฮอนตอนเจ้าเนาะ
อืม
อ้าวเหมาะกันนั่นนะครับ เนาะ ง่ายนะครับง่ายนะครับ ลาบนะครับ พอเดียวก็มีเขาเรียกว่าน้ำพริกสำเร็จรูปก็มีนะครับ
มันเอาเข้าหูให้แม่งด้วย
แล้วแต่บางทีจะชอบกินอย่างแบบไหนเนาะ
เพราะก็นึงเลย อะไหว
นี่นะครับ
พักแป๊บ
อดมันตึมได้นะครับพักกินนะครับมันต้องมีนะครับของมันต้องมี
อืมเออไป เขาทำตะเกียบเลยเนาะ
เนาะ ขาดไม่ได้เลยนะครับ
กินไหม กินข้าวไหม
นี่
เอาขึ้นแม่กินข้าวเลยอ่ะ
ครับผม
อืมโอ้
เข้ามาแล้วนะครับขอ ฝากด้วยนะครับ ฝากนะครับกด ไลค์ กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับจะเป็น
อืมเขาเข้าเขา
ผมก็จะพยายาม <coughs> นำเสนอนะครับนำเสนอต่อไปนะครับสวัสดีครับครับ